สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อ๋อม สกาวใจมาแล้วหลังกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระซิบโชคให้เลขได้ยินชัดๆ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับอ๋อม สกาวใจ พูนสวัสดิ์นักแสดงพิธีกรชาวไทย มีผลงานแสดงละครในวงการมาอย่างมากมาย และปัจจุบันก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นหันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชค จนเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาติดตามอย่างมากมาย และต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของอ๋อม สกาวใจนั้นก็มาแล้ว หลังกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระซิบโชคให้เลขได้ยินชัดๆ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่อ๋อมฟังน้องกระดิ่งอยู่ได้ยินไหมฮะอ่ะซื้อก่อนในแอสไซกองสลาก plus แฮชแท็กกองสลาก plus โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโออ๋อม สกาวใจก็ได้กล่าวว่าน้องๆอ๋อฮะตัวนั้นหรอ3ตัวท้ายหรอหรือ2ตัวเอาดีๆก็ได้น้องกระดิ่งกระซิบมาแต่มันแววอะโดยในหน้าจอของเธอก็เห็นเลขที่จะซื้อคือเลข76นั่นเองท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สังเกตเห็นเลขกระดาษในโหลเป็นเลข3ตัวคือ178อีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ